วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆทานกันค่ะ เมนูข้าวมันกุ้งหน้าเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นนี่เราจะตุ๋นไว้อยู่แล้วนะคะ ส่วนข้าวมันกุ้งก็ทำไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ทุบขิงกับกระเทียมผัดข้าวมันกุ้งนะคะ ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนนะคะ เราใช้น้ำมันกระเทียมเจียวจะได้หอมๆ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดหอมดีแล้วนะคะ ก็จะใส่มันกุ้งลงไปเลยค่ะ มันกุ้งประมาณครึ่งถ้วยถึงหนึ่งถ้วยนะคะ เราซื้อกุ้งมาหนึ่งโล เราแกะหัวมาไว้ใช้หมดเลยนะคะ ผัดพอเข้ากันก็ใส่ข้าวสารลงไปนะคะ เราใช้ข้าวสารสองกระป๋องนะคะ ในสองกระป๋องนี้ก็จะต้องมีข้าวเหนียวนิดนึง มันจะทำให้ข้าวมันเหนียวนุ่มค่ะ ผัดพอเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยค่ะ คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็นำไปหุงเลยค่ะ ก็เอาข้าวใส่ลงหม้อ ใส่น้ำปริมาณน้อยกว่าที่เราหุงปกตินิดหน่อยนะคะ ระหว่างเราหุงข้าวเราจะมาทำเนื้อตุ๋นผัดน้ำมันหอยกันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อน่องลายที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ จุดไฟใส่น้ำมัน ในคลิปเราใช้น้ำมันเนื้อนะคะ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ พอผัดกระเทียมจนหอมแล้วก็ใส่เนื้อตุ๋นลงไป เติมน้ำซุป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ระหว่างผัดถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำซุปเพิ่มได้นะคะ ผัดให้เข้ากันดีเสร็จแล้วก็ปิดไฟจัดใส่จาน รอทานคู่กับข้าวมันกุ้งร้อนๆเลยค่ะ ข้าวมันกุ้งสุกแล้วนะคะ จัดจานทานได้เลยค่ะ ข้าวมันกุ้งนี่หอมมันกุ้งมากเลยค่ะ เนื้อตุ๋นนี่นุ่มละลายในปากได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเรา คลิปต่อไป แล้วก็พูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ